สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูนิดนิดหนึ่ง การปลูกหอมแบบไม่ต้องง้อดินครับท่านผู้ชม ปลูกในตะกร้าลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่รากของมัน สวยไหมครับ นี่วิธีการนี้ก็ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีดิน บ้านมีแต่ซีเมนต์ อยู่บนหออยู่บนคอนโด อยู่บนอพาร์ตเมนต์ หรือว่าไม่มี ดินที่จะปลูกก็มาปลูกแบบนี้ได้นะครับ วิธีการไม่ยุ่งยากครับท่านผู้ชม นะหาภาชนะที่เราจะมาปลูกก่อน อันนี้ผมใช้กล่องโฟมนะกล่องโฟมนี่ก็ขนาด สี่สิบ ลิตรก็ท่านผู้ชมมันไม่มีขนาดไซส์ยี่สิบสี่ ลิตร มันหมด มันไม่มีขนาดนี้ท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้ ยี่สิบสี่ ลิตร มันหมดก็เลยเอานี่ไซส์นี้มาใช้ มันเหลืออันนี้ อันดับแรกก็นี่นะท่านผู้ชมเตรียมการก่อน เจาะนี่ก่อน เจาะฝามันก่อนเห็นไหมครับนี่ เอาฝามามาเจาะก่อนนะเจาะสวยไม่สวยก็ อยู่ที่ฝีมือเรานะก็เอา ตะกร้าที่เราภาชนะที่เราจะปลูกเนี่ยวางลงไปแล้วก็เจาะ เนาะ เจาะให้มันได้ แล้วก็ให้มันแช่ลงไปสักนิ้วหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้ว นะให้มันลงไปลักษณะแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วก็ เอากระเทียมเอ้ยไม่ใช่เอากระเทียมเอาหอมมา หอมแดงมาปาด หอมแดงมาปาดอย่างนี้ท่านผู้ชม ปาดด้านบนมันออกด้านนี้ออก ด้านนี้เราก็ไม่ต้องปาดนะ แล้วก็วางเรียงกันไป เรียงจนเต็มนี่แหละนะครับ จนเต็ม เต็มทิ้งไว้สักสี่ห้าวันก็จะเริ่มงอก อันนี้อายุได้อยู่สิบสามวัน ในน้ำในนี่ก็ยังเป็นน้ำธรรมดาอยู่นะท่านผู้ชมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย นะครับวันพรุ่งนี้ผมถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ย เอ บี เพราะว่าผมจะต้องการให้มัน ไว้เก็บกินยาวๆนานๆ เดี๋ยวรอครบ ยี่สิบ วันผมจะเริ่มตัด นะตัดเอาไปใส่แกงใส่นู่นใส่นี่เอาไปกินสดกินแก้มกับลาบกับแกงกับเจียวอะไรก็กินได้ทั้งวันเอ่อทุกวัน ก็เอาตะไคร้อะไรมาตัด เมื่อเราตัดมันเสร็จมันก็จะงอกใหม่อีก อันนี้ก็จะเติมปุ๋ยลงไปก็อัตราปุ๋ย เอ บี ก็เติม หนึ่งลิตรต่อสามซีซีหรือใครไม่มีปุ๋ย เอ บี ก็ใช้ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวขี้ควายก็ได้ท่านผู้ชมนะเติมลงไป นะอัตราก็ใส่เยอะนิดนึงนะหนึ่งลิตรก็ใส่สักสิบซีซีเอ่อสิบซีซี หนึ่งลิตรก็ต่อสิบซีซีนั่นแหละท่านผู้ชมเพราะว่าความเข้มข้นไม่เหมือนกัน เนาะมันไม่เหมือนกันก็ใส่ลงไป การใส่ปุ๋ยใช้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยก็ใส่เดือนละครั้ง นะใส่เดือนละครั้ง ถ้า น้ำตรงนี้มันแห้ง ระหว่างเนี่ยระหว่างเดือนน้ำมันแห้ง ระหว่างที่เราเติมปุ๋ยแล้วน้ำมันแห้งไอ้พวกรากหรือต้นพืชมันดูดไปกินเนี่ย เราก็เติมน้ำธรรมดาน้ำสะอาดลงไป รอครบเดือนแล้วก็ค่อยเติมปุ๋ยอีกนะครับ หรือใครไม่อยากทำใหญ่ๆ นะทำใหญ่ๆก็มี อันนี้ก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยมีกระถางแบบนี้ นะมีตะกร้าขนมจีน ตะกร้าขนมจีนนี่ควรจะหา อันที่มันตื้นๆนิดนึง อันนี้มันลึกนะครับก้นมันลึก มีขนาดนี้เวลาเราเติมน้ำเราจะเติมน้ำได้แค่นี้ประมาณนี้ ใส่มากเกินไปมันก็จะท่วม หอมที่เราปลูกใหม่มันก็จะเน่านะครับ เวลาเราใส่เนี่ย เราก็ใส่พอ ให้มันลุบลิบ นะให้มันพอปริมๆไอ้ตะกร้าของเราภาชนะที่เราจะปลูกนะครับเอาเดี๋ยวดูตัวอย่างเลย อันนี้ตัวอย่าง อันนี้แบบง่ายๆ ท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นกระถางปลูก ต้นไม้ขยายต้นคือต้นไม้นั่นแหละ ผมก็เอาถุงพลาสติกมาใส่เติมน้ำลงไปอันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าอยู่นะท่านผู้ชมยังไม่เป็นน้ำใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอะไร นะ เราตัดหอมเตรียมหอมอะไรเรียบร้อยเนาะตัดหอมเตรียมหอมเรียบร้อยก็ เอาใส่ตะกร้าเรียงๆลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาวางลงไปงี้ ทิ้งไว้ห้าวันหกวันเจ็ดวันเดี๋ยวมันก็จะงอก เนาะเดี๋ยวมันก็จะงอกให้เรากิน เนี่ยน้ำก็จะปิ่มๆตรงนี้ ปิ่มๆก้นตะกร้า ก็จะไม่ให้มันท่วมหอม นะถ้ามันท่วมหอมมันก็จะเน่า ทิ้งไว้เงี้ยท่านผู้ชมเอาตั้งไว้ นะข้างหน้าต่างโรงอาหารไม่ใช่โรงอาหารโรงครัวให้มีมีแสงหน่อยนะครับให้มีแสงหน่อย เอาตั้งตรงไหนก็ได้ให้มีแสงเอาให้มีแสงนิดนึง ก็เอามันงอกมาแล้วก็ตัดมากินตัดมากิน วิธีการ แบบนี้ไม่ยุ่งยากนะท่านผู้ชมปลูกหอมเอาไว้กินที่บ้านของเรานะไว้กินที่บ้านของเรา ใครต้องการเกษตรมือใหม่ทั้งหลายอยากต้องการปลูกหอมไว้กินก็ ทำวิธีการนี้หรือหลายวิธีการท่านผู้ชมมันมีหลายวิธีการ อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่มาแนะนำที่ผมทำผมใช้อยู่ผมปลูกอยู่ มันได้ผลก็มาแนะนำกันเผื่อใครสนใจก็ ไปลองทำดูนะครับท่านผู้ชมครับไม่ยุ่งยากอะไรครับเราก็ ไม่ต้องได้ไปซื้อหอมซื้ออะไรในตลาดเราสามารถปลูกไปกินเองได้ท่านผู้ชม ยี่สิบวันตัดกินได้แล้วครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ